สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 29 นะครับ เดือน สิงหานะครับ 2500 นะครับ ขออภัยนะครับ วันที่ 30 นะครับ สิงหานะครับ 2567 นะครับ ก็พามาชมนะครับ power อีกหนึ่งแท่นนะครับ วันนี้นะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ เป็น Vortex นะครับ วันนี้ Vortech 3600 VZ นะครับ ตัวนี้ 3600 VZ นะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ก็สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ นะครับ ไฟจะขึ้นตรงนี้นะครับ บนล่างนะครับ นะครับ 2U นะครับ ลึกประมาณ 19 นะครับ ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟก็ ยังเป็นของ Vortex อยู่นะครับ ด้านหลังนะครับว่า ลูกค้าจะใช้งานแบบไหนบ้างนะครับ ด้านหลังก็ จะมีทั้งXLR นะครับ เสียบตรงนี้แจ็คโฟนเสียบตรงนี้ อันนี้ก็เสียบได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัดเบสตัด low นะครับ ลูกค้าเลือกการใช้งานได้เลยนะครับ ตัดเบสหรือตัด low ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ความถี่ ถ้าตัดเบสอันนี้ก็สัญญาณ 0.7 นะครับ ถ้าอยากได้แรงๆนะครับ อันนี้ลูกค้าตัดเบสตัดกลางนะครับกับปรับกลางก็กดเข้าไปเลย ตัดเบสกดลงนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ 3600 VZ นะครับ 3600 VZ นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ อันนี้นะครับผมได้เสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ไฟจะขึ้นนะครับ สีส้มนะครับ แต่ถ้าเรากดนะครับ ถ้าเรากดออนเครื่องนะครับ ไฟขึ้นนะครับ สีเขียวนะครับ ตรงนี้แล้วก็ อันนี้ขึ้นนะครับ ปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้สเปคนะครับขับ18ได้ ข้างละ2นะครับ อิ่มๆเลยนะครับ เป็นวัตต์บิดนะครับ เพราะ เครื่อง Vortex จะไม่มี ปุ่มบิดนะครับ เพราะ กำลังมันบิดมาให้แล้วนะครับมันเป็นบอร์ดบิดแล้วนะครับ ก็ ถ้าเสียงกลางก็แนะนำเป็นข้างละ3นะครับ ข้างละ2ข้างละ3นะครับ18ข้างละ2นะครับอิ่มๆเลยนะครับ มันจะเป็นดอกไหนก็ อัดได้นะครับ21ก็ข้างละ2นะครับ สบายนะครับ 3600 RMS VZ ใครที่กำลังมองหานะครับ ราคามือหนึ่งนะครับ นี่ครับ 3600 VZ นะครับ นี่ครับ กำลังนะครับนี่ครับ 1,800 วัตต์นะครับ8โอห์มอยู่ที่ 1,450 นะครับ ต่อข้างนะครับ8โอห์มนะครับ4โอห์มอยู่ที่ 1,800 วัตต์นะครับเป็นวัตต์แท้นะครับมันคือไม่ง่ายนะครับวัตต์บิตนะครับพูดง่ายๆนะครับวัตต์บิตนะครับ18หรือ18ก็ข้างละ2นะครับ18ก็ข้างละ2นะครับ21ก็ข้างละ2นะครับได้สบายนะครับวัตต์บิตนะครับ ตัวนี้ขายในราคานะครับเอาแค่ราคานะครับอยู่ที่นะครับ ตัวนี้นะครับ13,000 บาทนะครับ13,000 บาทพอนะครับเอา 13,000 บาทนะครับใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ3,600 VZ นะครับมีแค่ท่านเดียวนะครับ3,600 VZ มีแค่ท่านเดียวนะครับ13,000 บาทนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับเป็น switching นะครับ ถ้า VZ เป็น switching นะครับลูกค้าแต่ถ้าเป็นหม้อแปลงก็จะเป็น RMS นะครับ ทุกตัวที่เป็น RMS จะเป็นหม้อแปลงนะครับ VZ จะเป็น VZ จะเป็น switching นะครับ VZ ก็จะมี600 1,200 2,400 แล้วก็ 3,600 นะครับสูงสุดก็ 3,600 นะครับอันนี้ก็ 3,600 นะครับ 13,000 บาทนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเช็คเครดิตก่อนโอนได้ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับทางผมมีตัวตนแน่นอนนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับลูกค้าว่าจะเอาไปขับกลางขับแหลมนะครับได้หมดนะครับมันไม่เกี่ยงนะครับตัวนี้นะครับเสียงเพราะด้วยนะครับ Vortex 3600 นะครับ มือหนึ่งก็นะครับเสียงคุ้มราคาที่ลูกค้าซื้อไปแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับของ Vortex นะครับ เรียบๆนะครับ 13,000 บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อผมเบอร์นี้เลยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแอปฟ้านะครับ ข้างล่างนะครับไลน์นะครับทักเข้ามาได้ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับทางผมมีตัวตนแน่นอนนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ เลี่ยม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  นี่สวยๆนะครับแวะเข้ามาชมได้นะ ครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ขับกลางนะครับ อันนี้ขับกลางนะครับอันนี้ขับเบสนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับเบสบางท่านอยากเอาไปขับกลางนะครับเลือกสไตล์ได้เลยนะครับผม เสียงกลางชัดนะครับ เบสก็ได้ลูกนะครับ หัวจะขึ้นนะครับ เครื่องนะครับใช้งานปกตินะครับ อันนี้กลางนะครับ อันนี้เบสนะครับ อันนี้กลางนะครับ อันนี้เบสนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับ นะครับแรงๆนะครับ นะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ เตือนแค่ แจ้งเตือนแค่ไฟเข้าเฉยๆนะครับ ใครที่มองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับขับได้ทั้งกลางแล้วก็แหลมนะครับเบสนะครับได้หมดนะครับ3,600 VZ นะครับขับเบส21ก็ประมาณค่าละ2นะครับ ถ้าเป็นไว้4นะครับ ได้นะครับ แรกนะครับ3,600นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ สภาพก็ไม่ถือว่า จนเก่าเกินไปนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ 13,000 บาทนะครับ พี่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ 083 739 8945 นะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ลูกค้านะครับ เช็คเครดิตกับโอนได้นะครับ ทางผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ